งั้นแบบนี้เลย
หอยค่ะหอยหอย
ได้ได้ค่ะได้
หอยค่ะหอยหอย
หอย
แง่แง่หอยงัดหอยอยู่
งัดไม่ออกลืมนะ
จริงๆหอยอ่ะมันต้องเข้าไปอยู่กับหอยด้วยนะ
ไม่ขายแล้วของ
แป๊บนึงให้แม่ค้า
ไม่ขายของด้วยเป็นไงล่ะ
ให้แม่ค้าอันนี้ก่อนแกะหอยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะหอยก่อนแกะหอยก่อนค่ะแกะหอย เดี๋ยวได้ได้ลองทานกัน
นี่เป็นหอย GI นะบอกไว้ก่อน
ใหญ่
ดูแล้วแบบว่า
เป็นหอยจากกาญจนบุรี
หอย
เรียกว่า
ในดูด้านนะพี่มีฟาร์มเองนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวกินเข้าไปเจอมุกฟาร์มเองเลิกร้องเพลงเลย
ชอบค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ให้
ได้กินโชว์ ได้กินโชว์เลย
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ใจเย็นอันนี้อยากกินไหมเนี่ย
ใจเย็นเราใส่ให้ ไปไปแต่หิวเลยเมื่อกี้ถามว่าหิวไหมไง ก็ตอบไปแล้วไง เมื่อกี้ถามว่าหิวไหมไง
เออ
ยายอยาก ฟิวพี่หยอกนะ
ถูกแล้ว
นักงานกระเทียมก็มา
มาหมดค่ะ
อืมนี่แบบมันเก็ตตรงนี้
ครบถ้วนเลยนะครับเนี่ย
กระบวนความค่ะ
ครบสูตรครบกระบวนความ
ไม่ไม่มีโอกาสได้เดินเต้นหน้าเวทีเลยเพราะพี่อยู่คนเดียว มาคนเดียว
เมื่อกี้เราเรียกเรียกแล้วเรียกอีกแต่ไปไม่ได้เพราะว่าเขา
ขายดีเนาะติดลูกค้า
ขายดีใช่ไหมครับอ่ามามาอยู่กับงานนี้นะขายดีแน่นอน
ใช่ ขายดีจ้ะอันนี้พามาขายดีทุกรอบ
อ่า
จริงๆพานี่น่ารัก
ไม่ใครที่มาเลยนะครับเซ็นทรัลอุบลราชธานี
ใช่เพราะเราเหรอ ฮะ
เราจัดตั้งแต่วันที่ 20ถึงวันที่
ไม่ใช่เพราะเราเหรอ
ค่ะ
25 นะครับมีนาคมนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับนี่
อันนี้
ร้านหอยใหญ่
อ่ะ
นี่อยู่ร้านอยู่ตรงนี้
อ่ะจับ จับอ่ะ
คือค่ะ
จับอ่าแล้วถ่าย
ต้องกินโชว์ด้วยใช่ไหมอ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วเรากินโชว์นะครับ
กินโชว์ด้วย
กล้องนี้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 พี่ชายกล้องนี้ด้วย
มาพี่จับ
หนึ่งสองสามชั่วเออ กิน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 
กินจับเปลือกพี่จับจับจานให้
เขาต้อง เดี๋ยวนะวิธีมีวิธีกินบ้างทำยังไงทำอย่างนี้เหรอ
จับเปลือกหอยจับพี่จับจานให้พี่จับจานให้อ่ะแล้วจับเปลือกหอย
อ๋อจับเปลือก จับเปลือกหอย
นั่นแหละ
แล้วหยอดปากด้วย
ชั่วเข้าไปเลย
อย่างนี้นะฮะ
อ่า แล้วก็เขี่ยเข้าปากด้วย
เข้าไปเลย เข้าไป
โอ้โห
เอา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 
เอาช้อนเขี่ยไปเลย
นี่ดูเหมือนลุ้นกันน่าดูเลยนะ
ลุ้นกันหน้าดูเลยอ่ะแบบ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเออ
เคียงตักได้ ที่ร่วงลงมาตักได้ค่ะ
เอ้ย
ที่ร่วงตักได้จ้ะตักได้เครื่อง
อืม
เครื่องนะเครื่องอ่ะเครื่องเคียงอ่ะ
เคียงเอาให้หมดเครื่องเคียงเอาให้หมดเสียดายอร่อย อ่าอ่าทีนี้ของน้อง